สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อค่อนข้างลึกซึ้งนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกผิดบาป แล้วก็การให้อภัยจากพระเจ้า โดยเราจะดูผ่านมุมมองของนักศาสนศาสตร์ท่านหนึ่ง คือ John Owen ที่ท่านอธิบายสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไว้นะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อแก่นความคิดสำคัญสำคัญจากคำอธิบายของโอเว่น ซึ่งมันจะพาเราไปสำรวจประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ เวลาที่เราเผชิญหน้ากับความบาปจริง ๆ แล้วก็การที่เราแสวงหาการให้อภัย ซึ่งมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะคะ
ครับผม งั้นเป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้ก็คือการพยายามทำความเข้าใจว่า สภาพจริง ๆ ของเราเป็นยังไง เวลาเรารู้สึกผิดบาป แล้วก็มีความเข้าใจผิดอะไรบ้างไหม เกี่ยวกับการให้อภัย แล้วจริง ๆ ความหวังตามที่โอเว่นมองเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ เพื่อให้เราได้ข้อคิดกลับไป
ได้เลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากข้อแรก ๆ ของสดุดีบทนี้เลยนะคะ ที่บอกว่าข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์จากที่ลึก คือโอเว่นมองว่าคำว่าที่ลึกหรือห้วงลึกเนี่ย มันไม่ใช่แค่ปัญหาความยากลำบากภายนอกที่เราเจอ
อ๋อ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองสุขภาพอะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ แต่มันลึกกว่านั้นคือมันเป็นความทุกข์ข้างในจิตวิญญาณเลย เป็นความกลัว ความรู้สึกสับสนวุ่นวายใจที่มันปะทุขึ้นมาจากการที่เราตระหนักถึงความผิดบาปของตัวเองจริง ๆ จังๆ นะคะ
อืม เหมือนเราจมดิ่งลงไปในความรู้สึกผิดมาก ๆ จนแบบมืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจอ แล้วสิ่งเดียวที่ทำได้คือร้องเรียกหาพระเจ้า
ถูกต้องค่ะ เป็นสภาวะที่มันหนักมาก ๆ จนแทบจะสิ้นหวังเลย ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ ในข้อ สาม ค่ะ
ข้อ สาม ที่ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ถ้าพระองค์ทรงหมายความผิดไว้ ข้าแต่องค์เจ้านาย ใครจะยืนอยู่ได้ โหคำถามนี้ฟังแล้วก็สะท้อนความจริงที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ โอเว่นขยายความตรงนี้ว่ายังไงบ้างครับ
โอเว่นชี้ชัดเลยค่ะว่า ถ้าพระเจ้าจะทรงพิจารณาความผิดบาปของเราแบบ ตามมาตรฐานความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบของพระองค์จริง ๆ นะคะ ไม่มีมนุษย์คนไหนเลยค่ะ ที่จะยืนหยัดอยู่ต่อหน้าพระองค์ได้ การที่บอกว่าหมายความผิดเนี่ยก็คือการที่พระเจ้าจดจำบาปเราไว้เพื่อจะลงโทษนะคะ ซึ่งถ้ามองตามความเป็นจริง เราทุกคนก็มีความผิดเกินกว่าจะแก้ตัวได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว
แล้วทางออกล่ะครับ ความหวังมันมาจากไหน ถ้าเรายืนเองไม่ได้
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ อยู่ในข้อ สี่ ที่บอกว่า แต่พระองค์มีการอภัยเพื่อเขาจะยำเกรงพระองค์ โอเว่นให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจมากนะคะ ว่าการอภัยของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่คุณสมบัติที่พระองค์ต้องมีโดยธรรมชาติ แบบว่าเป็นสิ่งจำเป็น
เอ้าไม่ใช่หรอครับ ผมนึกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักก็ต้องให้อภัยเสมอ
คือใช่ค่ะ พระองค์ทรงเป็นความรัก แต่โอเว่นชี้ว่าการอภัยเป็นการสำแดงพระคุณ เป็นสิ่งที่พระองค์เลือกที่จะมอบให้ มันมาจากพระประสงค์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์เอง ไม่ใช่ความจำเป็นทางธรรมชาติของพระองค์
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ จุดนี้น่าสนใจมาก แสดงว่าการที่เราคิดง่าย ๆ ว่า โอ้ยพระเจ้าใจดีเดี๋ยวท่านก็ให้อภัยเองแหละ อาจจะยังผิวเผินไปหน่อย ถ้ามองจากมุมของโอเว่น
จริงๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความคิดทั่วไปที่เรามีกัน แต่มันเป็นการค้นพบที่ลึกซึ้ง เป็นประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณที่เปลี่ยนชีวิตเราได้เลย แล้วโอเว่นก็เชื่อมโยงการให้อภัยนี้เข้ากับการเสียสละของพระคริสต์ที่เราเรียกว่า propitiation
propitiation เออมันคืออะไรนะครับ
มันคือการเป็นเครื่องบูชาเพื่อลบล้างพระอาญา หรือพูดง่ายๆก็คือการที่พระคริสต์ทรงรับโทษบาปแทนเรานะคะ นี่คือกลไกที่ทำให้พระเจ้าผู้ทรงยุติธรรม สามารถให้อภัยบาปเราได้ โดยที่ความยุติธรรมของพระองค์ไม่ถูกละเมิด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือความยุติธรรมมันต้องได้รับการตอบสนอง ซึ่งก็คือผ่านการเสียสละนั้นทำให้พระเจ้าสามารถมอบการอภัยให้เราได้ โดยที่พระองค์ยังคงความยุติธรรมไว้ครบถ้วน
ถูกต้องค่ะ และนี่คือรากฐานความหวังของเรา ซึ่งโอเว่นย้ำว่าสำคัญมาก ต้องแยกให้ออก ระหว่างรากฐานคือพระคุณและการให้อภัยที่เราได้รับเปล่าๆผ่านทางพระคริสต์ กับการก่อสร้างคือการดำเนินชีวิตการเชื่อฟังที่มันตามมาทีหลัง อย่าเอามาปนกันเด็ดขาด
ครับ คืออย่าคิดว่าเราต้องทำดีก่อน แล้วพระเจ้าถึงจะให้อภัย
ใช่ค่ะ รากฐานต้องมาก่อนเสมอ คือการให้อภัยโดยพระคุณ และพอเราค้นพบความหวังบนรากฐานนี้แล้ว ข้อ ห้า กับข้อ หก ก็จะบอกถึงการตอบสนองที่เหมาะสมของเราค่ะ
การตอบสนองที่ว่าคือ
คือการรอคอยพระเจ้าค่ะ แต่เป็นการรอคอยอย่างอดทน อย่างสงบ แล้วก็เอ่ออย่างภาคเพียรด้วย
การรอคอยที่ว่านี่ มันไม่ใช่การรอแบบนั่งเฉยๆ หมดอะไรตายอยากใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ เป็นการรอคอยที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เพราะว่าความหวังของเรามันตั้งอยู่บนพระสัญญาของพระเจ้า หรือพระวจนะของพระองค์อย่างที่สดุดีบอกไว้
อืม รออย่างมีความหวังในคำสัญญา
ใช่ค่ะ โอเว่นใช้ภาพเปรียบเทียบที่ส่งพลังมาก คือบอกว่าการรอคอยพระเจ้าเนี่ย มันต้องกระตือรือร้น ยิ่งกว่ายามที่คอยเวลารุ่งเช้าเสียอีก
โห เหมือนคนที่ติดอยู่ในคืนที่มืดมิดมากๆ แต่รู้แน่ๆว่ายังไงตอนเช้าก็ต้องมาถึง เป็นภาพที่ให้กำลังใจดีจังเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นการเฝ้ารอด้วยความมั่นใจว่าพระเมตตาของพระเจ้าจะมาถึงแน่นอน
สรุปแล้วนะครับ ถ้าจะดึงแก่นสำคัญจากโอเว่นที่เราคุยกันมาก็คือ แม้เราอาจจะอยู่ในห้วงลึกของความบาป ความรู้สึกผิด ความสิ้นหวัง แต่ก็ยังมีความหวังที่มั่นคงมากๆในการให้อภัยของพระเจ้า ซึ่งเป็นของประทานที่มาจากพระคุณผ่านการเสียสละของพระคริสต์ แล้วเราเข้าถึงได้โดยความเชื่อ การรอคอยอย่างมีความหวัง และการวางใจในพระสัญญาของพระองค์
สรุปได้ครบถ้วนเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่เอ่อท้าทายให้เรากลับไปคิดต่อนะคะ
คืออะไรครับ
ก็คือตามแนวคิดของโอเว่นที่บอกว่าการให้อภัยเป็นการเปิดเผยที่ลึกซึ้งมากๆ ไม่ใช่แค่แนวคิดที่เรายอมรับกันทั่วไปผิวเผิน มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองค่ะว่า การที่เราเชื่อในการให้อภัยแบบนี้จริง ๆ เนี่ย ซึ่งเป็นการให้อภัยที่มีราคาที่ต้องจ่าย คือการเสียสละของพระคริสต์ มันแตกต่างจากการที่เรามีแค่ความคิดทั่วไปว่า อืม พระเจ้าใจดี พระเจ้าเมตตาอย่างไรบ้าง
อืม จริงด้วยครับ
และถ้าเราค้นพบความแตกต่างนี้จริง ๆ การค้นพบนั้นมันจะส่งผลต่อมุมมอง การใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดต่อค่ะ